ปิงคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะตลาดเกือบถึง 1,500 จุดแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะปิงมองว่ายังไงคะตอนนี้ค่ะ
ก็วันนี้ก็เป็นไปตามจังหวะพอสมควรนะครับ วันนี้เราก็คาดการไว้ตั้งแต่ช่วงเช้าว่าน่าจะมีการขยับตัวที่ดีขึ้นนะครับ
ค่ะค่ะ
ในกรอบที่ดีขึ้นมาเราก็แนวต้านที่วางไว้วันนี้
ค่ะค่ะ
1488 ก็มา test ได้ค่อนข้างดีนะครับ
อืม ค่ะ
ภาพของตลาดแล้วเนี่ยมันเห็นสัญญาณการเก็งกำไรพวกหุ้นกลางหุ้นเล็กมากขึ้นนะครับ แล้วถ้าสังเกตดีๆเนี่ยหุ้นกลางหุ้นเล็กหลายตัวเนี่ยมันจะมี pattern ที่คล้ายๆกันหมดนะครับ
ค่ะ
เช่นอย่างตัว SAPPE เองนะครับ ACAP เองนะครับตัวCBG นะครับหรือตัว TKN นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย boost กันขึ้นมาในลักษณะที่คล้ายๆกันนะครับ
ค่ะ
ภาพแบบนี้เนี่ยก็สะท้อนว่าแรงเก็งกำไรในประเทศมันยังคงมีอยู่นะครับเราก็สามารถทำให้
อืม
trading ได้ในระยะสั้นนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ ก็ถ้าเป็น trading ระยะสั้นปิงเลือกตัวไหนมาแบบไหนคะ
คือตอนนี้เนี่ยกลุ่มพวกกลุ่มหุ้นที่มันมีการเคลื่อนไหวคล้ายๆกันเช่น SAPPE ACAP CBG TATC TKN เนี่ยถ้าดูกันในทรงของทางเทคนิคแล้วที่ยังมี room ที่จะขึ้นไปได้ต่อเนี่ยผมก็ชอบตัว ACAP นะครับ
ACAP
ใช่ ACAP ก็คือ1คือขึ้นมารัวๆ4วันติดต่อกันนะครับถ้าเราจะเก็บว่าคงอาจต้องรอย่อหน่อยแหละ
ค่ะ
แต่ส่วนหนึ่งที่มันน่าสนใจก็คือ เรื่องของการเก็งกำไรผลประกอบการนะครับคือ ACAP เนี่ยก็เป็นพวกกึ่งๆปล่อยสินเชื่อเหมือนกันแต่ว่าจะปล่อยให้แก่เฉพาะธุรกิจบางธุรกิจนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยปัญหา
ค่ะ
NPL ไม่ค่อยมีเพราะเขาปล่อยเฉพาะกลุ่มนะครับแต่ว่า yield ที่ได้มาเนี่ยมันค่อนข้างสูงนะครับเราก็เชื่อว่าน่าจะมีเรื่องของผลประกอบการที่ค่อนข้างดีแต่ถ้าในแง่ของภาพทางเทคนิคเนี่ยตอนนี้มันขึ้นมา4วันติดต่อกันอาจจะต้องรอนิดนึงนะครับย่อมาก็สามารถเก็บได้นะครับถ้าเป้าหมายทางเทคนิคเนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสตีนิวไฮในรอบปีได้แล้วก็จะไปเทสสัก12บาทนะครับนี่คือ ACAP เช่นเดียวกันจริงๆแล้วเนี่ยส่งมาไล่ขึ้นมาจากข้างล่างมันก็มีตัวนึงก็คือแซปเป้
อืม
ผมว่าแซปเป้ก็มาฟอร์มเดียวกันก็น่าจะไปด้วยเหมือนกันนะครับ
อืม อืม ไอ้เซเป้น่าจะเท่าไหร่อ่ะตอนนี้
แซปเป้จริงๆแล้ว Fair Value เราอยู่ที่ประมาณ31บาทเศษๆแถวนี้แต่ว่า PE target เนี่ยมันต่ำมากนะครับต่ำกว่า20เท่าแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่า EPS growth มันมาอย่างที่คาดในปีหน้าจริงๆแล้วเราอาจจะได้เห็น PE มันกลับไปเทรดที่23เท่าก็ได้ซึ่งหมายความว่าเราอาจจะได้เห็น SAPPE ไปสัก23เท่าคูณสัก 1.5 บาทนะครับก็น่าจะได้ประมาณสัก35 34-35 บาทเนี่ยอันนี้จะมีโอกาสเห็นนะเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าถ้าระยะสั้นเนี่ยก็คงเทสยอดไฮแหละสักประมาณ33.75 บาท แต่ว่าถ้าในแง่ของพื้นฐานแล้วมันลุ้นน่าจะลุ้นไป35บาทได้นะครับ
อืมค่ะก็เป็นตัวที่อยู่ยืนอยู่ข้างบนที่ไล่มานะคะ
ใช่คือถ้าเราสังเกตคือทรงมันมาแบบเดียวกันหมดคือไล่ขึ้นมาจากข้างล่างหุ้นกลางหุ้นเล็กผมคิดว่าด้วยโมเมนต์ที่มันยังแรงอยู่แบบนี้แรงเก็งกำไรเรื่องงบมีอยู่ด้วยแบบนี้เนี่ยพวกนี้มันก็น่าจะไปได้ต่อนะครับ
ค่ะ อืม
A Cap S P TACC TKN อะไรอย่างเงี้ยครับ pattern แบบนี้น่าจะไปได้หมดนะครับ
อืมเฉพาะตัวกลางเนาะตัวเล็กๆ
ครับครับ
ค่ะอ่ะหมดหรือยังคะตัวที่แนะนำ
ครับ ก็หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
อืม ตัวไหนเมกาเป็นไงบ้างคะที่เคยแนะนำ
เมกาก็ทะลุฟ้าหุ้นสุดรักสุดโปรดของเราอยู่แล้วนะครับคงไม่ต้องพูดเยอะ
เอาก็เพิ่งขายไปไม่ใช่เหรอ
นะครับเราก็ โอ้ ก็
ตอนตกหนักๆให้ขายหมดอะจำได้
ขายแหละพี่ ก็ขายแหละพี่แล้วเราขายแหละพี่เมกา
เอา ก็บอกให้ขาย
ก็เมกาเป็นตัวหนึ่งในพอร์ตที่กสิกรไม่ได้ขายนะครับค้างอยู่ตัวเดียว
อ๋อ ตัวไหน
นะครับที่เหลือขายหมดนะครับก็ตัวเมกาเนี่ยเราก็ยังคิดว่าน่าจะยังไปได้ต่อนะครับ
อืม
ส่วนหนึ่งนะครับหลายๆอย่างที่มันเป็น point บวกก็คุยกันไปหมดแล้วนะครับที่
ตก
ตอนนี้ก็เพิ่งเบรก21 บาทขึ้นมาได้ target เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ24 บาทนะครับก็ยังคิดว่ายังมีโอกาสไปได้ต่อนะครับ
กะขายตรงนั้นเหรอ
24 บาทถ้าตอนนี้มีโอกาสที่อาจจะขึ้นไปได้แต่ว่า22.50 บาทอาจจะเป็น target ระยะสั้นก่อนนะครับ
สาถือมากันใช่ไหมคะ
ถ้าเมกาน่าจะถือนะพี่
เหรอใครถือบ้างบอกปิงด้วยใคร
ก็น่าจะเป็นตัวเดียวที่ผมถือทนถือนานนะครับ BLA เมกานะครับ
ค่ะ อืมค่ะส่วน ทางด้านตัวอื่น KCE พวกอะไรตัวพวกนั้นล่ะคะ
KCE ก็สามารถย้อนกลับไปเก็บคืนได้นะครับ target เรายังประมาณ124อยู่
อ๋อ
นะครับ
อ้าวจะไปเก็บทำไมไหนว่า1,500เราจะถอยอ่ะ
1,530 เป็น target สิ้นปีอยู่นะครับ upside ณตอนนี้ถามว่ายังมีเหลือไหมมันก็ไม่ค่อยเหลือแต่ว่าอย่างที่เมื่อกี้ได้คุยกันนะครับที่ว่า
อืมอืม 1,500 ค่ะ
เรายังเห็นได้เห็นเก็งกำไรแรงเก็งกำไรในหุ้นกลางหุ้นเล็กอยู่เพราะฉะนั้นระยะสั้นเนี่ยมันน่าจะยังไปได้
อืม
แต่ทั้งนี้ภาพรวมของตลาดเนี่ย ถ้าเราดูอย่างตอนนี้เนี่ยหนึ่งอย่างแรกเราก็คงได้กรอบแล้วแหละว่าไม่ต่ำกว่า PE 13 เท่า 1,337 ส่วนระยะสั้นเนี่ย 1,500 มันก็ผ่านยากนะฮะก็ยังไม่คิดว่าจะผ่านแหละนะครับแล้วก็น่าจะยังตันๆแต่ว่าถ้าเราสังเกต 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีบางกลุ่มที่โดน take profit แต่ก็ยังมีกลุ่มที่ถูกไล่เก็งกำไรขึ้นมาซึ่งก็ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มกลางกลุ่มเล็กส่วนกลุ่มที่โดน take profit อย่างเช่นกลุ่มแบงก์จริงๆแล้วแบงก์ก็ลงมาแบบนี้เนี่ยสามารถซื้อสะสมได้เพราะว่ามันเป็นปกติที่แบงก์เนี่ยมักจะโดนถล่มในช่วงของการประกาศงบหรือช่วงหลังจาก earning preview ได้ไม่นานแต่สุดท้ายแล้วหลังจากประกาศงบไปในช่วง4ไตรมาสหลังสุดเนี่ยใน1สัปดาห์ถัดมาเนี่ยปรากฏว่ากลุ่มแบงก์มักจะมีการฟื้นตัวที่ค่อนข้างแรงนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอ่อนตัวลงมาสำหรับกลุ่มแบงก์มันเก็บได้นะครับภาพตลาดโดยรวมผมก็ยังเป็นห่วงในเรื่องของค่าเงินบาทตอนนี้เราอาจจะเห็นค่าเงินบาทว่ามันแข็งค่าแต่มันเป็นแค่ปฏิกิริยาดีดกลับหลังจากที่ต้นสัปดาห์ที่แล้วมันอ่อนค่าแรง แต่สุดท้ายแล้วใน US ดอลลาร์ที่มันกลับมาแข็งค่ามันก็จะดึงเงินบาทอ่อนอีกครั้งหนึ่ง ภาพของนักลงทุนต่างประเทศที่ยังคงขายต่อเนื่องนะครับแม้ว่าตอนนี้อาจจะยังไม่กระทบกับการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นมากนักแต่ถ้ายังขายแบบนี้อีกแล้วเงินบาทกลับไปอ่อนอีกเนี่ยก็เชื่อว่าตลาดจะผ่าน 1,500 ยากนะครับแต่ ก็ไม่ได้หมายความว่าหุ้นกลางหุ้นเล็กมันจะลงเพราะว่าเราผ่านในช่วงของปัจจัยลบที่เรากังวลมาโดยตลอดเนี่ยซึ่งถ้าเป็นปัจจัยลบนั้นอันนั้นเนี่ยมันก็จะเห็นอย่างที่เห็นก็คือมันจะลงทุกตัวในตลาด
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นภาพของตลาดอาจจะโดนที่มันอาจจะขึ้นผ่าน 1,500 ยากมันจะเป็นแค่ภาพที่บางกลุ่มโดนขายแต่อีกหลายๆกลุ่มก็ยังสามารถมีแรงซื้อเก็งกำไรได้นะครับ
ค่ะ แล้วข้อมูลที่ปิงเคยพูดในรายการก็คือวิตกกังวลเรื่องแรงขายต่างชาติปัจจัยตรงนี้ปิงมองยังไงต่อคะ
ครับ ก็ยังห่วงอยู่เพราะมันขายจริงนะครับพี่แล้วก็ขายทุกตลาดด้วยขายทั้งในตลาดหุ้นในตลาดตราสารหนี้ในตราสารอนุพันธ์นะครับก็ยังเป็นสิ่งที่ประมาทไม่ได้ณวันนี้อย่างที่บอกก็คือเขาจะยังไม่ได้มีผลต่อตลาดหุ้นโดยตรงมากนัก
อืม
เราสังเกตเห็นได้ว่าฟันโฟไม่ยังไม่ได้มีสัญญาณการไหลออกเพียงแต่ว่า take profit เนี่ยในตลาดหุ้นแต่เงินมันยังอยู่ในประเทศอยู่นะครับก็ต้องติดตามดูกันว่าถ้าเงินบาทมันไม่ได้พลิกกลับไปอ่อนค่าแรงก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ถ้าเงินบาทพลิกกลับไปอ่อนค่าแรงเนี่ยมันก็ต้องกังวลในเรื่องของฟันโฟไหลออกแล้วคราวนี้ก็คงอาจจะกระทบกับตลาดหุ้นนะครับ
อืม ก็ต้องเกาะติดสถานการณ์เรื่องโฟลว์ของเงินต่างชาติที่ยังแรงขายยังไม่หยุดใช่ไหมคะ
ครับครับ
แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้น
คือผมมองว่าภาพตลาดตอนนี้มันกลับมาแล้วมันไม่ได้โหด คือมันจะขึ้นจะลงเนี่ยมันก็มี sentiment บางส่วนแหละพี่แต่ว่าในสภาวะแบบเนี้ย มันสามารถเลือกหุ้นที่ outperform ตลาดได้คือชนะตลาดได้คือภาพตลาดผมว่ามันก็อาจจะเคลื่อนไหวยากแหละแต่ในภาวะแบบนี้มันเลือกหุ้นที่ปรับเพิ่มขึ้นได้ไงคือภาพโดยรวมของตลาดมันไม่ได้แย่แล้วมันไม่ได้มีปัจจัยลบอะไรรุนแรงมากระแทกนะครับ
ค่ะ อืม โอเค ค่ะ ค่ะ เมื่อมองอย่างนั้นในส่วนของฟีเจอร์ซีรีส์ Z จะมีกลยุทธ์ยังไงต่อคะ
ซีรีส์ Z วันนี้เราออก paper ไปนะครับเคาะ long ไปที่ 940 นะครับตอนนี้ก็ยังโดนอยู่นิดหน่อยก็ยังถือลุ้นไปก่อนนะครับดูวันพรุ่งนี้ต่อนะครับ
เขาลองไป 940 หมายความว่ามองทางขึ้นที่บริเวณไหนคะถ้าไปจาก 940
ใช่มอง trading เก็งกำไรก็ผมมองระยะสั้นนะครับพี่ก็คงประมาณ take ประมาณ 952 นะครับไม่ได้ลุ้นไกลมาก
อ๋อ ค่ะขอลองทำไมถึงขอลองไปที่ 940 คะ
วันนี้เราคาดการณ์ว่าตลาดน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบที่ดีขึ้น นะครับก็ดูจากโมเมนต์ที่มันเกิดขึ้นนะครับอย่างแรกเนี่ยมันยืนเหนือที่บริเวณ
อืม
9 2 9 2 7 9 2 8 มา3วันติดนะครับเราก็ดูภาพไปแล้วเนี่ยมันมีแรงซื้อคืนตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเราก็เชื่อวันนี้ตลาดน่าจะบวกก็เลยเคาะลองไปนะครับ
Stop loss ไหมฮะถ้าเกิดการวกกลับมาชน 1,050
ก็ 940 ก็จะ stop loss 935 ก็ได้ครับ
ถ้าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ครับ
กลัวชนแนวต้านแล้วไม่ไปนะฮะที่ 1,500 ใช่ไหมคะ
1,500สำหรับตลาดหุ้นไทยผมคิดว่ายังผ่านยากอยู่
อืม
นะครับ
ถ้าปิงไปเข้าลอง940ก็หมายความว่าปิงต้องเสี่ยงในส่วนของ 1,500 จุด
ใช่ใช่ใช่ผมกำลังลุ้นตรงนั้นอยู่
เออใช่ อ่ะลองดูคุณผู้ชมอ่ะขอบคุณมากค่ะปิงคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะนั่นก็เป็นกลยุทธ์ของทางด้านฝั่งกสิกรไทย